บักฮุ่งตำบักฮุ่งตำบักฮุ่งมื้อนี้มานี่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 โชว์ก่อนเนาะ
อะไร
ตำบักฮุ่งโอ้ยแมงวันหัวเขียว ข้างนอกบ้านพี่น้องมื้อนี้มามามาสองคนมื้อนี้ ตำบักฮุ่งตำบักฮุ่งตำบักฮุ่ง
วันนี้มีแขกคู่ไม่มีเกิบ
แซ่บคัก เออแขกไม่มีเกิบ ขึ้นเอ้ยอ่ะ ว่างไง แคบหมู มันอันนี้นะเห็นเนาะ เอา
คือ โอเค
บ่ได้ซิมเลยเด้อในตักอันตำแล้วก็เทเลยเด้อพี่น้อง
แซ่บ
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกินตำบักฮุง มื้อนี้กินนอกบ้านพี่น้องอากาศดี
กินข้าวนอกบ้านจริงๆนะเนี่ย นอกบ้านดี
นอกบ้านอีหลีเนาะ ดีนะบ่ไลฟ์สด
ก็บ่ไรซะ ข้าน
ต้องมาตามอ่านคอมเมนต์อีก
เดี๋ยวหนูอ่านให้พี่ก็คุยของพี่ไป
มาจ้ามาเพีย หลายแล้วนะ ปลาหมึก กินกับมือเลยเส้น แซ่บ
แม่น
กับสอนมัน
มันไม่เข้ากัน
แม่น
ตัวเล็กเข้าเหมือนกัน
แม่น
จังสิแม่พี่ว่า
ปูอัด ขาดแต่กุ้งพี่น้องบ่มี
ไอ้หัวเขียว
มื้อนี้บ่กินผู้เดียวมื้อนี้มีหมู่กิน มันก็ได้
แซ่บ
แซ่บหลาย
เผ็ดโซตาย
พริกทออายุได้สิ้น
โอ้โห ร่วมกันเกือบร้อย
ร่วมกันเกือบร้อย แคบหมูก็เริ่มแล้วของนี้แล้ว ของน้องเขา อันนี้จักหน่อยละ
โอ้โห
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำก็มาเด้อ มาเหลือเป็นของคนมาเนี่ย มันเริ่มอ่อนโตลงแล้วอะแคบหมูฮะ มากรอบไปเลย
เฮ็ดโดนแล้วแม่นบ่
มันเสิร์ฟเลยล่ะเป็นเดือนละสิ้น
ก็สิแซ่บแห้งเลยสดๆเนาะ
รสสดมันสิแซ่บหอม
นี่มันกินลิ้นเนาะ มัก
แม่น แต่มันอยู่งานมันก็เลยมีอาการแบบเนาะ ลมมันจะเข้า เส้นพี่น้องเส้น
เด็กเส้น
งานนี้มันก็เด็กเส้นน่ะ
โดนๆกินอยู่แต่บ่ค่อยปานใดข้าวกับเส้นนี่หนูสิเริ่ม
เห็นบ่ ขาดข้าวขาดเส้นบ่ได้ โอ้ย มาแล้วบัดนี้ ไหนมาสดๆเลยได้เนี่ยเอามากับอัน ต้นมันพร้อมเลยได้เนี่ย ตอนที่พี่ซื้อ
ซื้อเอาหลายละอีกนะ
บ่ซื้อกับอันนี้มันเลยไหมมันมีทั้งต้นทั้งหากมันมาพร้อม
วาย ไม่มาแล้วแดด
มาบ้านอยากกินเส้นหมดหมด
มันกินบ่ได้
มันกิน มักสตอก็มีเด้อพี่น้องเด้อ กินสามมื้อก็บ่หมด มักสตอเย้หนีเด้อ มันนั่นว่าสิไล่อันนอกบ้าน งานทำได้มันมาบ่ถึง ก็โอเค
เป็นงานสิบ่ถึง อุ้ยอะ
อันสิดีมาเคาะประตู
อร่อย
พี่ว่าผู้ใดวะ
ลืมข้าว
ลืมข้าว
หลง
ได้มาเคาะประตูอีหยัง
ว่าแม่นบ่วะ สนับมันก็บอกให้หนูจอดหม้องนี้นะ ก็เลยไปโง่หัวแม่นบ่จำได้อ้นรถ
ก็สิจำบ่ได้ติ
ขับคายขับคา
แต่พูดแล้วเนาะ มาจากเทียแม่นอยู่ ปีกว่าแล้ว
อร่อย อันผู้เพิ่นบ่มีเวียกเพิ่นคือบ่มาซั่นน่ะ
ไป
พี่เจ้ย
เขามาเฮ็ดอันนี้
อ๋อเฮือนลืม
ฮะ อันไปซอยเฮ็ดเวียก มาซอยเฮ็ดเวียกแน่ว่าซั่นโอ้ย อันว่าอันบอกให้ไปเฮ็ดเวียกบ่ไปดอกว่าซั่น <laughs> มันบอกว่าให้ไปกินไปอยู่ว่าซั่นเนาะ
เฮ็ดเวียกอีหยัง
เฮ้ยนะ
เก็บของซื่อๆเนี่ย
ลืออีหยังบุออก
โอ้ยอันนี้ก็มีแต่เจ้าของบ้านเราเฮ็ดน่ะ เฮาบ่รู้นำแล้ว
ลืออีหยังบุออกมันลือซอยแน่ว่าซั่นมาขนซอยแน่นะมัน
บ่เปเปอร์ บ่
ก็ไปเปิดออกมาแล้ว
จะเปลี่ยน อันใหม่เบิดได้บ่ข้างล่างอัน
ก็เลยบอกว่าโอ๊ย คันให้ไปซอยเวียกบ่ไปดอกว่าซั่น อันเอิ้นไปกินไปอยู่ <laughs> ว่าแล้วตัวว่าซั่น อิ่มแท้สิ้น
นี่จ้ะ
จ้างอันนี้เนี่ย เปิดประตูไว้เปิดหน้าต่างไว้บ่ได้
เข้าไปอยู่ในเรือนหนูมื้อเช้านี่เนี่ย บ่ออกหาหม้องออกบ่ได้เด้บัดนี้เอ้ย
บ่ย้านตายเลย
ต้องเป็นสีสาดสีสาด
เดือดมาแล้ว นี่เด้อ
สั่งเนาะ เออแมงวันนี่แม่
อืม
ทำไมไปอยู่บ้านอยู่ล่ะ
ของแท้แล้วขึ้น มื้อนั้นตำมัน กุ้งสด
พี่เหรอ
อืม
เมื่อไหร่
มื้อบ้านก่อน สองมื้อ
หนูบ่ค่อยได้เข้าอันนี้ดอกเม็ดบ้านหนูมันซ่อมไม่รู้เสร็จหรือเปล่าวันนี้
มันมีสอบอีกสิ
มันเฮ็ดอีหยังบุ ง่อยขึ้นทั้งเสาไฟฟ้าพุ่น
ใส่เน็ตใหม่ป่ะ
ว่ากิน
โอ้จริง ของฟรีมันแห้งอยู่เด้อ
เขาก็เสียอารมณ์หมุนแมงอยู่หั่นล่ะ บ่บอกมันก็บ่ใส่ 4G ใส่อันกูใส่ 4G ของกูมึงสิติด Wi-Fi เพื่อ
เออเห็นอยู่บ้านเนาะ
บาด ใส่สิเป็นไว้ท้อง
มันใส่โฟร์จีไวไฟให้หยัง
ใส่ไว้ท้อง กินมัน เพิ่นว่าเพิ่นเบิกเบิดมื้อ เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเวลาก็หนูสิสูนให้มันเด้นี่
อืม
พื้นผัวอีกแล้ว
ขอบคุณตัว
เลิกงานมากับทุ่มครึ่ง ก็ต้องไปยิมเบิดอีกจังซี่นะเอ้า
เออ
มันใช่เรื่องของกูไหมนั่น มันมีเวลาอันไปยิม เขาสิปิด4 ทุ่มมันเปิด2 ทุ่มเอ้ย2 โมงเช้า
ก็ต้องไปยิมอีก
ใช่อ่ะ หนูก็เลยว่า บอกเขาเลยบอกหกเออเอ้ยเนาะ ด่ามัน แม่นเรื่องของประตูตินี่ ว่าแม่นว่าเฮาอยู่บ้านซื่อๆขี้คร้านงานการบ่เฮ็ดข้าวน้ำบ่เฮ็ดให้ผัวให้ลูกกินจังซี่เออก็เป็นแต่มันนี่อยู่เนาะ
อืม
อันนี้งานก็บ่ได้ เฮ็ดเบิดอะนะหนูน่ะเฮ็ดเบิดจังซี่ หนูกวนตีนหนูด่า หาไปเว้านำมันต่อ เครียดให้เขา ไปเรื่อยๆเอ้ยแม่อย่าหนีเด้ออย่าหนีเด้ออันนั้นญาติแม่ดีดิหืม เสียแม่หนีไปไสลิลี่คือแต่นะ
อ่า
ย่านแต่แม่หนี ฉันบ่อยากได้แม่ไหมฉันบ่อยากได้แม่ไหม แต่ว่านิวโมมาเรื่องโอ้ยว่ามีไผเอามันดอกลิลลี่ฉันจะบอกเธอเลยว่าสันแม่ก็ได้
อืมคักอีกละ
บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดสักกระเบือยันเรือรบเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
อืมอืม
ฝรั่งกันติมันสิมาเชอะยิ่งมันทำงานด้วยแม่นบ่ซะ
แม่น
ในกูนี่มันดีแล้วเนี่ย
ก็ซั่นนั่น เขาสิว่าอันฝรั่งอยากได้เมียคนไทยบ่ แต่ว่าเมียคนไทยมันขยันเนาะ
เฮาเฮ็ดเบิดทุกอย่าง
อืม
คือเนาะ
มันเฮ็ดซุอย่าง
หนูเฮ็ดแต่ใดมาแต่ใดแล้วตั้งแต่หนูมาเหยียบอังกฤษเพราะว่าแต่กี้บ่ได้เฮ็ดงานไง
อืมแม่น
เลี้ยงลูกซื่อๆก็เฮ็ดเออทำๆเพราะว่าเขาก็
เฮ็ดงานเนาะ
เป็น เขาก็หาเงินนั่นล่ะเว้าง่ายๆซะ
อืม พี่ก็เฮ็ด แล้วก็
บ่แม่นดอกสิมาหัวเสียให้หมู่เฮ็ดหยังอันเจ้าของอันบ่มีเวลา
อืม อ่ะ พี่ตัก